إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنذير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه أرسله ربه رحمة للعالمين وهجة على العباد أجمعين وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا أيها الإخوة المؤمنون اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Saudara sidang ahli Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jal. Ketahuilah bahawasanya Allah sentiasa bersama dengan orang yang bertakwa. Hadirin sidang ahli Jumaat yang mulia, sebagaimana seperti biasa di tiap-tiap tengah hari Jumaat, sebelum kita menunaikan ibadat salatul Jumaah, marilah sama-sama kita tumpukan perhatian dan perasaan dengan sepenuh-penuhnya untuk mendengarkan ajaran Allah Subhanahu wa taala daripada isi-isi khutbah yang tujuannya supaya nak kita mikir tentang hidup kita di dunia ini dan nasib kita di akhirat nanti. พี่น้องผู้ศรัทธาต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับ ศาสนาอิสลาม คือศาสนา ที่วางอยู่บนหลักการของ ความเมตตา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สั่งใช้ ให้บ่าวของพระองค์มีความเมตตา และถ้าหากว่าเราพิจารณาดู ในทุกๆกิจวัตรประจำวัน ที่มุสลิมทั่วโลก ได้ปฏิบัตินั้น พวกเขาเหล่านั้น จะเริ่มต้น อามานกิจวัตรทั้งหลาย ด้วยกับคำกล่าวที่ว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ พระผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีเสมอ นี่คือ การเริ่มต้น การปฏิบัติงาน กิจวัตรประจำวัน ของมุสลิมทั่วโลก เพราะงั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทาน ศาสนาทูตทั้งหลาย แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาทูตองค์สุดท้ายท่านสุดท้าย นั่นก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระองค์ไม่ได้ส่งนบีมุฮัมมัดเพื่อการอื่นใดเลย ยกเว้นเพื่อที่จะนำมา ซึ่งความเมตตาสู่มนุษยชาติทั้งหลาย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน ความว่า และฉันไม่ได้ส่งเจ้ามาโอ้มุฮัมมัดเพื่อการอื่นใดเลย ยกเว้นเพื่อให้เจ้าได้นำความเมตตาสู่มนุษยชาติทั้งหลาย และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ายาอัยยูฮันนาสท่านนบีเรียกมนุษยชาติโอ้มนุษยชาติทั้งหลาย อินนามาอานะเราะห์มะตุนมุฮดาตุนแท้จริง ฉันคือความเมตตาที่พระเจ้าประทานมาให้สำหรับพวกเจ้าทั้งหลาย พี่น้องผู้ศรัทธาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับเจตนารมณ์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สร้างมนุษย์ขึ้นมาให้มีความแตกต่างให้มีความหลากหลาย ทั้งสีผิวทั้งเผ่าพันธุ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุลฮุจญุรอตว่ายาอัยยูฮันนาสโอ้มนุษยชาติทั้งหลาย อินนาคอลักนากุมมินซักริวะอุนซาวะญะอัลนากุมชุอูบันวะกบาอิลลิตะอารฟู อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุม อินนัลลอฮะอะลีมุนคบีร โอ้มนุษยชาติทั้งหลาย อินนาคอลักนากุมแท้จริงฉันได้สร้างสู่เจ้ามินซักริวะอุนซาจากเพศชายและก็เพศหญิง วะญะอัลนากุมชุอูบันวะกบาอิละและฉันได้ทำให้สู่เจ้าทั้งหลายนั้นเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นพวกเป็นเผ่าเผ่าเผ่าพันธุ์ต่างๆเพื่ออะไรครับพี่น้องลิตอารอฟูเพื่อที่จะให้สู่เจ้าทั้งหลายได้ทำความรู้จักกัน การทำความรู้จัก จะนำมาซึ่งความเข้าใจซึ่งกันและกันและการเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะนำมาซึ่งความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือเจตนารมณ์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์ให้มีความหลากหลายแตกต่างทั้งสีผิวเผ่าพันธุ์และภาษา มุสลิมินยัง dirahmati Allah sekalian. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. สู่เจ้าจงมีความเมตตา แก่ผู้คนที่อยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ และผู้ที่อยู่บนฟากฟ้า จะทรงเมตตาสู่เจ้า พี่น้องผู้ศรัทธาต่อเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับ เมื่อต้นเดือน ปลายเดือนตุลาที่ผ่านมา เราได้รับข่าว ที่นำมาซึ่งความโศกเศร้าให้แก่ประสบนิกรชาวไทยมุสลิม เป็นอย่างยิ่งจากการสวรรคตของ พระพันปีหลวง พี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้อง ได้ทำความเข้าใจ ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีความเกี่ยวข้อง กับ ชาวมุสลิมมาตั้งแต่ เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว เมื่อครั้งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกแต่งตั้งให้เป็นนบี และถูกสั่งใช้ให้เผยแผ่ศาสนา และได้รับการต่อต้าน จากชาวกุเรชมุชริกีนมักกะฮ์ วินาทีนั้นเป็นวินาทีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องตัดสินใจ เพื่อที่จะไปขอรับ การช่วยเหลือ จากคนใดคนหนึ่ง และสิ่งที่ท่านนบีทำท่านนบี ได้รับทราบ ว่ามีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของมหานครมักกะฮ์ในทวีปแอฟริกาที่ประเทศเอธิโอเปียณขณะนี้หรือว่าฮาบาชะห์ พระมหากษัตริย์ที่มีพระนามว่านาจาชี พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม แต่พระองค์ทรงนับถือศาสนาคริสเตียน แต่ความเป็นธรรมของกษัตริย์พระองค์นี้ ได้ขจรกระจายไปยังโลกอาหรับ และท่านนบีตัดสินใจที่จะให้บรรดาอัครสาวกซอฮาบะห์ กลุ่มหนึ่งเดินทางเพื่อขอความช่วยเหลือและขอความคุ้มครอง จากกษัตริย์พระองค์นี้ โดยได้แต่งตั้งให้ญะฟัรบินอบีตอลิบเป็นผู้นำคณะ และเป็น ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคาดการณ์ ว่า กษัตริย์พระองค์นี้แม้จะไม่ได้เป็นมุสลิมไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม แต่ความทรงธรรมการปกครองหลัก การปกครองด้วยธรรม กษัตริย์พระองค์นี้ได้ช่วยเหลือกลุ่มมุสลิมให้รอดพ้นจากการจับกุม จากมุชริกีนมักกะฮ์ Muslimin sidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Raja Najasyi walaupun pada awal bukan Islam, Tapi sebelum dia meninggal dunia, dia masuk Islam dengan tidak ada siapa tahu kata dia masuk Islam. Siapakah hari dia mati, malaikat mari royak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, Inna akhukum fid din fil Habasyah qad mat. Sesungguhnya saudara kamu dalam Islam di Habasyah telah memelukkan agama Islam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan suruh kepada para-para sahabat untuk semayakan gaib kepada jenazah Raja Najasyi. พี่น้องผู้ศรัทธาต่อเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับนั่นคือภาพในอดีตที่พระมหากษัตริย์ทรงช่วยเหลือบรรดามุสลิมีนตั้งแต่สมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ประเทศไทยเราสถาบันพระมหากษัตริย์ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประชาชนชาวไทยมุสลิมตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าเราไปดูย้อนดูประวัติศาสตร์จุฬาราชมนตรีคนแรกที่ถูกแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นในสมัยของกรุงศรีอยุธยาหรือเมื่อตั้งแต่สี่ร้อยกว่าปีมาแล้วที่เรารู้จักกันในนามของเชคอะห์มัดเป็นคนเปอร์เซียเดินทางเข้ามาค้าขายในประเทศไทยและได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมในปลายปีรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรมพระองค์ได้แต่งตั้งให้เชคอะห์มัดเป็นพระยาเชคอะห์มัดรัตนราชเศรษฐีเจ้ากรมท่าขวาและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นจุฬาราชมนตรีคนแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยสี่ร้อยกว่าปีมาแล้วสมัยกรุงศรีอยุธยาจวบจนกระทั่งถึงปัจจุบันตำแหน่งจุฬาราชมนตรีอันเป็นตำแหน่งสูงสุดเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ในกิจการศาสนาอิสลามตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทำให้เราได้รับรู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงให้เกียรติแก่มุสลิมทั้งหลายพี่น้องผู้ศรัทธาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับ ในรัชสมัยของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ผ่านมา ถ้าเรายังจำกันได้ พระปฐมบรมราชโองการ ที่ทรงตรัสไว้ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยาม ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงครองราชย์ เราจะเห็นสุภาพสตรีสุภาพสตรีนางหนึ่ง ที่อยู่เคียงข้างพระองค์อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าพระองค์จะปฏิบัติ พระราชกรณียกิจอะไรต่างๆก็จะมีสุภาพสตรีท่านนี้อยู่ และสุภาพสตรีท่านนี้ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างพระวรกายของในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ตลอดเวลา และในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมา ผืนแผ่นดินไทยต้องสูญเสียสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงผู้ทรงงานหนักเพื่อประชาชนทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยไม่แบ่งแยก ถ้าเราดูพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับ มุสลิม พระองค์ทรงสนับสนุนให้มีการ แปล พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน จากฉบับ ต้นฉบับภาษา อังกฤษ ตอนนั้นมีคณะทูตจากซาอุดีอาระเบียได้ถวายพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฉบับแปลเป็นภาษาอังกฤษ และในหลวงรัชกาลที่เก้าทรง ศึกษาและอ่านคัมภีร์เหล่านั้น ทรงเข้าใจ และคิดว่าถ้าเกิดว่าคัมภีร์เหล่านี้สามารถที่จะแปลมาเป็น ภาษา ที่ประสงค์นิกรชาวไทยมุสลิมของเราได้เข้าใจก็จะเป็นการดี ทรงตรัสให้จุฬาราชมนตรีสุวรรณ จุฬาราชมนตรีณขณะนั้น ต่วนสุวรรณศาสตร์ ได้ไปทำการแปลพระคัมภีร์เหล่านี้ จวบจนกระทั่งพระคัมภีร์ฉบับแปลเป็นภาษาไทยเสร็จสิ้นพระองค์ก็ได้ แจกจ่ายไปยังมัสยิดทั่วประเทศไทย นี่เป็นอีกหนึ่งคุณูปการที่ พระพันปีหลวงทรงอยู่เคียงข้างในหลวงรัชกาลที่เก้าและมีการสนับสนุนให้แปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน พี่น้องผู้ศรัทธาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับถ้าเราดูในแต่ละปีช่วงเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย สมัยที่รเก้า ยังมีชีวิตอยู่ ทุกๆครั้งที่พระองค์ท่านเดินทางไปยังพิธีเมาลิดกลาง คนที่อยู่เคียงข้างในหลวงรัชกาลที่เก้า นั่นก็คือพระพันปีหลวงนั่นเอง และอีกหลายๆพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงแปลพระราชทาน มายังพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกๆปีก่อนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าจะทรงพระประชวร ทรงศึกษา ทรงสร้างศูนย์ศิลปาชีพ ให้พี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีอาชีพมีงานทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้า การแกะสลักเรือกอและ หรืออะไรต่อมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ สมเด็จ พระพันปีหลวงได้ทรง มีคุณูปการ แก่ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านโครงการศิลปาชีพส่งเสริมและอนุรักษ์หัตถกรรมสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ พระสกนิกรชาวไทยมุสลิม ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ เพราะงั้นแม้ว่าพระองค์ท่านจะไม่ได้เป็นมุสลิม แต่การให้เกียรติ นั่นคือสิ่งที่มุสลิมจะต้องปฏิบัติ ถ้าเราไปดูสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สมัย ปีที่สิบหลังจากการแต่งตั้งเป็นนบีเนี่ย จะมีปีปีหนึ่งที่เราเรียกว่าปีแห่งความโศกเศร้า ปีที่ลุงของท่านนบีอบูตอลิบเสียชีวิตในขณะเดียวกันปีเดียวกันภรรยาของท่านนบีคอดีญะห์ก็เสียชีวิต ลุงของท่านนบีอบูตอลิบไม่ได้เป็นมุสลิมเสียชีวิต ก่อน ไม่ได้รับไม่ได้เข้ารับอิสลาม แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับการจากไปของลุงของท่านเพราะในขณะที่ลุงของท่านมีชีวิตลุงของท่านเป็นคนที่ช่วยเหลือและสนับสนุนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตลอดเวลา ท่านเศร้าโศกเสียใจ จนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานพระมหาคัมภีร์อายัดอายัดหนึ่งลงมาแก่ท่านนบี อินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะวะลากินนัลลอฮะยะฮดีมันยะชะแท้จริง โอ้มุฮัมมัดเอ๋ยเจ้าไม่สามารถที่จะให้ฮิดายัตแก่ใครที่เจ้ารักได้ วะลากินนัลลอฮะยะฮดีมันยะชะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เดียวเท่านั้น ที่สามารถที่จะให้ฮิดายัตแก่ ผู้ใดที่พระองค์ทรงประสงค์เพราะงั้น Menjadi tanggungjawab bagi kita untuk kita boleh berdoakan semoga Anak-anak dia yang tak mati lagi boleh dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala dengan sebab jasa daripada mereka yang dia bantukan kepada orang-orang Islam di tempat kita banyak, dan kita harap semoga Allah Subhanahu wa taala boleh berikan hidayah kepada keturunan-keturunan yang yang belum mati. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum fihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah alladhi hadana lihada wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jal wa bi ta'atihi la'allakum tuflihun. Muslimin sidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala nabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa nafsin minal wala nabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsin minal amwal wal anf was thamarat wa basyiris sabirin alladhina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Dengan ayat-ayat ini jelas kepada kita bahawasanya Allah Subhanahu wa taala akan cubakan, ujikan kita dengan berbagai-bagai ujian, berbagai-bagai cubaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Adanya dengan cubakan kita dengan susah, dengan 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 sesaknya kita, tak adanya duit, adanya cuba kita dengan matinya ayah kita, matinya mak kita, matinya keluarga kita. Semua itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Boleh kita nak sedihkan dengan ujian cubaan daripada Allah Subhanahu wa taala, tapi ingat Allah Subhanahu wa taala janji wabasyiris sabirin, berikanlah berita gembira kepada orang yang sabar. Orang yang sabar terhadap ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala ujikan mereka itu.
ทุกๆบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์กำลังบีบหัวใจของเรา เพื่อที่จะให้หัวใจของเรานั้นได้ หลั่งน้ำ ที่มีชื่อว่าอัลอีมาน เมื่อเราบีบผลไม้บีบส้มเราจะได้รับน้ำส้มที่สดชื่นเราบีบ มะนาวเราก็จะได้รับน้ำมะนาวเช่นเดียวกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังบีบหัวใจของเราจากความเศร้าโศกเสียใจ ต่อบททดสอบอะไรก็แล้วแต่ทุกครั้งที่เรามีความอดทน อดกลั้นซอบาต่อบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่จะออกหลังจากนั้นนั่นก็คือน้ำที่เราเรียกว่าอัลอีมาน อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลอีมานการศรัทธาจะนำมาซึ่งการตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮ์อัตกากุมและผู้ที่มีเกียรติที่สุดในบรรดาสู่เจ้าทั้งหลายคือผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะฆฟิรลานาซุนูบะนา วะกัฟฟิรอันนาซัยยิอาตินา วะตะวัฟฟะนามะอัลอับรารอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนะวัลมุสลิมาต วัลมุอ์มินีนะวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุนมุญีบุดดะอวาตวะกาดิยัลฮาญัตอัลลอฮุมะฮดินาวะฮดิชะบาบะนาอิลาซิราติกัลมุสตะกีมวะมินฮาญะกัลกวีมอัลลอฮุมะจอัลนา วะจอัลชะบาบะนาตะฮตะซิลยะมะลาซิลอิลลาซิลลุร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนาบะอดะอิซฮะดัยตะนา วะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะอินนะกะอันตัลวะฮาบร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาละนะกูนันนะมินัลคาซิรีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمتكم واسألوا فيؤتكم لذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.